안녕하세요, 수빈언니입니다 สวัสดีค่ะ Soobin Onni พี่สาวคู่คิดศัลยกรรมเกาหลีค่ะ อดีตหัวหน้าทีมไทยของโรงพยาบาลย่านกังนัมนะคะ และเป็นล่ามสารที่มี certificate ของประเทศเกาหลี แปลภาษาไทยเกาหลีเฉพาะด้านค่ะ จดทะเบียนบริษัทที่เป็น Beauty Consult รัฐบาลเกาหลีถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเป็นคนเกาหลีค่ะ แต่inner ไทยนะคะ วันนี้พี่สุบินจะมาให้ tip and tricks ของการเลือกโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีนะคะ สิ่งแรกเลยเราต้องดูที่รีวิวก่อนค่ะ รีวิวจาก Facebook ไอ จี Google จะเป็นบล็อก Twitter YouTube TikTok เราเข้าไปดูทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นของดาราเซเลบหรือจะเป็น influ จะเป็นเคสของเพื่อนเรา เพื่อนของเพื่อนเรา รีวิวของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเรา เราก็ดูให้หมดครบจนในโลกนี้เนี่ยไม่มีรีวิวให้เราดูอีกต่อไปแล้วนะคะ เราต้องศึกษาและดูข้อมูลเยอะๆเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราต้องดูที่ before and after เราต้องดูที่ before ว่าใบหน้า before ในรีวิวที่เราดูรีวิวที่เราชอบเนี่ย ตาของเขารูปทรงเนี่ยคล้ายตาเราหรือเปล่า โครงสร้างจมูกของเขาเนี่ยคล้ายกับโครงสร้างจมูกเราหรือเปล่า เราต้องดูที่ before ไม่ใช่ที่ after ที่มันสวยที่เขาแต่งรูปมาแล้วนะคะ รูปก่อนทำศัลยกรรมของเขาเนี่ยมันคล้ายกับหน้าเรามากขนาดไหน อันนั้นแหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูเวลาที่เราคัดกรองรีวิวนะคะ อย่างที่ สาม คือเราต้องเลือกที่คุณหมอค่ะ โรงพยาบาลศัลยกรรมที่ชื่อดังเวอร์วังใหญ่อลังการเนี่ยไม่สำคัญเลย ที่เกาหลีเนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาลหรือเป็นคลินิกที่ครบวงจร มี standard กันอยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือเราต้องดูที่ชื่อเสียงของคุณหมอ จรรยาบรรณของคุณหมอด้วยค่ะว่าคุณหมอเนี่ยมีจรรยาบรรณในการผ่าตัดหรือเปล่า ฝีมือของคุณหมอเนี่ยเขาดีจริงหรือเปล่า อย่างเราไปทานอาหารที่ร้านอาหารเนี่ยเราดูที่เชฟ เราดูที่ฝีมือของเชฟ เราไปเลือกสถาบันเรียน เราก็ดูที่คุณครูดูที่อาจารย์ที่เขาสอนดีใช่ไหมคะ ศัลยกรรมก็เหมือนกันค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยคนเกาหลีเขาไม่ได้ตามโรงพยาบาลกัน เขาจะตามคุณหมอกันค่ะ คุณหมอไปเปิดคลินิกส่วนตัว เขาก็จะตามไปที่คลินิกส่วนตัวกันค่ะ ขั้นตอนที่ สอง คือการเตรียมตัวก่อนที่เราจะปรึกษาคุณหมอนะคะ อย่างแรกเลยสุบินจะแนะนำเลยว่าให้เตรียม reference ไปให้เยอะสุดๆเลย เราชอบดาราทรงไหน เราชอบไอดอลเกาหลีคนไหน ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะ เราเตรียมรูปไปเยอะๆ บอกคุณหมอว่าคุณหมอคะ เราชอบหางตาของไอรีนเรดเวลเวตเราชอบจมูกของคารีน่ามันจะเหมาะกับหน้าของเราไหม เราสามารถถามคุณหมอได้ คุณหมอหลายคนเขาจะพูดว่าถ้าคนไข้เตรียม reference มาแบบนี้เนี่ย คุณหมอจะอธิบายง่ายกว่าเยอะเลย จะมีหลายคนที่เขาจะถามคุณหมอว่า คุณหมอแนะนำตามความเหมาะสมได้ไหมคะ แล้วแต่คุณหมอเลยอย่างนี้เนี่ยสุบินไม่แนะนำเลยจริงๆ เพราะว่าความชอบของคุณหมอกับความชอบของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน รสนิยมของเรากับของคุณหมอก็ไม่เหมือนกัน อย่างน้อยเราต้องมีเกณฑ์ให้คุณหมอว่าเออเราชอบตาแบบนี้นะ อาจจะเป็นทรงตุ๊กตาหรือเราชอบตาเป็นทรงธรรมชาติธรรมชาตินะ เราไม่ได้เน้นที่ชั้นตา เราอยากให้ตามันหลบในแต่อยากไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราทำศัลยกรรมมา เราก็จะได้คุยกับหมอได้นะคะ หลังจากที่เราบอก reference คุณหมอไปครบทุกอย่างแล้วเนี่ย เราอย่าโลภนะคะ ถ้าคุณหมอเขาแนะนำตามความเหมาะสมอย่างเช่น ตาของลูกค้าเนี่ยไม่สามารถทำเหมือนไอรีนได้ แต่คุณหมอจะแนะนำเป็นทรงอีกคนนึง เราก็ต้องตามคุณหมอมากกว่า เพราะว่าซูบินเจอมาหลายเคสที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าฝืนจากคำแนะนำของคุณหมออะค่ะ อย่างเช่นคุณหมอเขาบอกว่าไม่อยากให้เปิดตามากเกินไป หรือว่าไม่อยากให้ทำชั้นตาให้มันสูงเกินไปเนี่ย แต่ก็ยังมีคนที่เขาก็ฝืนจะทำอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาให้คุณหมอเคลมให้ ฉะนั้นซูบินขอแนะนำว่าถ้าคุณหมอแนะนำยังไงเนี่ยเราก็พยายามหาจุดกลางกับคุณหมอ ถ้าเราลงตัวยังไงก็คือทำเป็นทรงนั้นเลยดีกว่านะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเราต้องถามชื่อล่ามพี่ consult คุณหมอที่เป็นเจ้าของเคสที่จะผ่าตัดให้เรา และเช็คก่อนที่เราเข้าห้องผ่าตัดด้วยค่ะ